สวัสดีค่ะวันนี้พบกับมิ้นเพชรยนต์นะคะ วันนี้มิ้นมีรถตู้นะคะ commuter นะคะ ตัวนี้นะคะมาแนะนำที่อยู่ตรงข้างๆมิ้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถตู้ commuter หน้ายาวนะคะ สองจุดแปด โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะสีบรอนซ์สวยๆคันนี้เลยนะคะ คันนี้ราคาเพชรยนต์ขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมด้านในกันเลยค่ะเข้ามาแล้วนะคะตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้า Toyota Commuter นะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็นตัวหน้ายาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามาดูโฉมด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นแบบไฮโดรเจนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะสองเส้นนะคะ ตัดด้วยสีดำนั่นเองนะคะ โลโก้ของ Toyota นะคะ ตัดมาให้เรียบร้อย กิบๆสวยงามเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยนะคะคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะล้อแม็กนะคะจัดมาให้นะคะเป็นขอบ สิบหก นะคะเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันยางได้เป็นยางปีใหม่นะคะ ปี ยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ส่วนกระจกด้านข้างนะคะ ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ ไฟเตือนนะคะขณะเลี้ยวนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะส่วนภายในเดี๋ยวมิ้นพาชมภายในนิดนึงนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ประตูเปิดเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แบบอัตโนมัติด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสี เทาตัวนี้นะคะ เบาะหนังกริบๆเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นรถตู้ สิบสอง ที่นั่งนะคะ คันนี้ สิบสอง ที่นั่งนะคะ ด้านล่างนะคะเป็น สาม แถวนะคะ มีเป็น สาม แถว สาม แถวข้างล่างข้างในนะคะ เป็น เก้า ที่นั่งนะคะ รวมกับด้านหน้านะคะ อีก สามที่นั่งนะคะ เป็น สิบสอง นี่เคาน์เตอร์บาร์มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กิบๆมีที่วางแก้วมาให้นะคะ ตัวนี้สวยงามนะคะ จากเดิมๆ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้า อย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ สภาพที่เข้ามาใหม่ ยังกริบสวยงามนะคะ คันนี้นี่กระดุมผ้ารองพื้นนะคะ มีมาให้เดิมๆนะคะ จากโรงงานทั้งคันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครที่ได้ไปนะคะ ครบเซตแน่นอนนะคะ ส่วนโครงสร้างนะคะ ด้านบนนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะว่าเพดานด้านบนนะคะ ยังดูสวยงามนะคะ แล้วก็มีแอร์ทุกห้องผู้โดยสารให้เลยนะ ส่วนด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะมีที่ค้อนที่ทุบนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ จะมีสองสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะคะ กระจกทางออกฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ส่วนด้านข้างจะมี ถังดับเพลิงไว้ให้หนึ่งใบนะคะ ลูกค้า คันนี้บอกเลยว่า อุปกรณ์นะคะ ป้องกันความปลอดภัยนะคะ จัดมาให้เต็มนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะ กระจกจะกว้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ เพื่อที่เป็นทางออกฉุกเฉินนะคะ ขณะที่มีอุบัติเหตุฉุกเฉินนั่นเองนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายแน่นอนนะคะว่าไฟนะคะได้มาเป็นแบบไฮโดรเจน เช่นเดียวกันนะคะ ไฟเลี้ยว ตัวนี้นะคะมี กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูนะคะตัวด้านท้ายนะคะมีกล้องถอยหลังมาให้นะคะเรียบร้อยเลยนะคะด้านท้ายมีกระจกนะคะ ไว้ให้ส่องแล้วก็ ขณะถอยหลังนะคะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามและมีที่ปัด กันฝนให้ด้านท้ายด้วยนี่แล้วมิ้นเปิดให้ดูนะคะตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้ดูรอยเม็ดอาร์ตนะคะหรือว่าโช้คนะคะด้านหลังยังเดิมๆนะคะใช้งานได้ดีนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะสังเกตนะคะไฟก็เดิมๆนะคะไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยเปลี่ยนแต่อย่างใดนะคะลูกค้า นี่ส่วนด้านหลังนะคะเบาะจริงๆพับได้นะคะทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าแล้วลูกค้าดูนะคะชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะคันนี้ยังมีอยู่ครบเซตนะคะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถนะคะสายครอบครัวหรือว่าเอาไปใช้งานนะคะในเชิงพาณิชย์นะคะรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวของเรามีเข้ามาแล้วนะคะคันนี้บอกเลยว่าใครที่เครดิตดีนะคะจัดดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนี่ลูกค้าดูด้านท้ายนะคะยังมาแบบเดิมๆนะคะม่านมาให้จากโรงงานนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะตัวนี้ค่ะใครที่สนใจนะคะลูกค้าสามารถที่จะ กดเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะดูด้านข้างนะคะของตัวนี้นะคะดูล้อเดิมๆนะคะล้อแม็กขอบสิบหกจัดมาให้นะคะเรียบร้อยยางสี่เส้นนะคะเป็นยางปียี่สิบสี่ทั้งทั้งนั้นเลยนะคะดูความสูงด้านบนของตัวรถนะคะลวดลายนะคะไม่มีรอยลักยิ้มหรือว่ารอยบุบใดๆนี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะที่เพชรยนต์นะคะนำมาให้ลูกค้าได้ชมกันเดี๋ยวมิ้นพาไปชมด้านในกันบ้างนะคะดูด้านในนะคะดูโหสวยนะคะคุมโทนมากๆตัวนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้แล้วก็โฉมด้านหน้านะคะจะเป็น two-tone สีดำนะคะตัดด้วยตัวสีครีมนั่นเองเดี๋ยวมิ้นลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่าเลขไมล์นะคะคันนี้นะคะอ่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะลูกค้าอ่าหน้าจอนะคะมีทั้งตัวที่อ่า ให้ดูระดับความเร็วนะคะแล้วก็ระดับความร้อนของตัวรถนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะหก speed มาให้เรียบร้อยนะคะเบรกมือเป็นแบบธรรมดาอยู่นะคะหน้าจอถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้หน้าจอกลางแบบสัมผัสมีมาให้นะคะฟังก์ชันครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะส่วนด้านบนนะคะลูกค้าจะเป็นกระจก ตัดแสงให้โดยอัตโนมัติมาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าหลังจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะไฟด้านหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยๆครบจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าดูโสมนะคะด้านข้างของประตูนะคะรอยเม็ดอาร์ตแล้วก็โลโก้นะคะของทางรถยังติดไม่มีรอยขูดหายแต่อย่างใดนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าที่ได้ไปนะคะคุ้มค่าแน่นอนนะคะคันนี้ ราคาเพชรยนต์นะคะตอนนี้ขายอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะถ้าสนใจนะคะลูกค้าสอบถามเข้ามาได้เลยนะ ค่ะเดี๋ยวส่วนของห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องของ รถตู้ commuter คันนี้บ้างนะคะว่าสภาพรถที่เข้ามาใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะลูกค้าดูตัวด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะบ่งบอกว่ายังมีรอยอของอยู่นะคะเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่รอยเม็ดอาร์ตนะคะลูกค้ารอยน็อตนะคะด้านหน้านะคะฝากระโปรงยังไม่มีรอยขยับนะคะแต่อย่างใดนั่นแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้นะคะไม่มีการเปลี่ยนนะคะหรือว่าชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำได้เลยนะคะลูกค้ามั่นใจได้นะคะคันนี้นะคะเครื่องหมายนะคะมอกนะคะยังติดตั้งมาจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะคันนี้ที่ฝากระโปรงของรถนะคะเครื่องหมายมอกนะคะติดตั้งมาจากโรงงานของ Toyota เลยนะคันนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าใครที่ได้ไปนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องโครงสร้างของตัวรถเลยนะมาดูนะคะรอยคานด้านบนนะคะด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะยังเดิมๆนะคะลูกค้าไม่มีรอยโป๊ะหรือว่ารอยขันน็อตแต่อย่างใดเลยนะคะสภาพห้องเครื่องดูสะอาดสวยงามนะคะไม่มีรอย น้ำมันหรือว่าคราบน้ำมันแต่อย่างใดนะคะตัวนี้จะเป็น ถังนะคะ เปลี่ยนน้ำมันนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านในนะคะสภาพห้องเครื่องนะคะโลโก้ของ Toyota นะคะตัวนี้มีมาให้ชัดเจนนะคะตัวนี้จะเป็นที่ เช็คนะคะเครื่องอน้ำมันนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะคะใครที่สนใจนะลูกค้าหรือจะลองเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะแล้วก็มาทดสอบขับรถเองหรือว่ามาดูตัวเครื่องนะคะของตัวรถนะคะสามารถที่จะเดินทางเข้ามาชมตัวจริงได้เลยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะบอกเลยว่าเรามีเข้ามาไม่บ่อยนะคะแล้วก็มีเข้ามาไม่จอดไม่นานแน่นอนนะคะเดี๋ยวมิ้นแจ้งอีกทีนึงนะคะสำหรับคนที่อยากได้รถตู้ commuter นะคะเอาไปใช้งานนะคะไม่ว่าลูกค้าจะใช้งานในส่วนของบุคคลหรือว่าในเชิงพาณิชย์นะคะสามารถที่จะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะเรามีสถาบันการเงินนะคะที่คอยรองรับลูกค้านะคะ เกือบสิบสถาบันเลยทีเดียวคันนี้บอกเลยว่าเพชรยนต์เปิดขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะแล้วก็เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะใครที่สนใจนะคะที่ดูมาในคลิปของมิ้นนะคะมิ้นมีส่วนลดให้นะคะ สามหมื่น บาทนะคะลูกค้าบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะถ้าใครจองนะคะหรือบอกว่าดูมาจากคลิปของมิ้นนะคะมิ้นลดให้ สามหมื่น บาทนะคะจากราคาตัวรถไปเลยนะคะใครที่เครดิตดีนะคะสามารถที่จะจัดดอกเบี้ยพิเศษได้นะคันนี้นะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะลูกค้าใครที่สนใจนะคะสามารถที่จะ โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่ารายละเอียดเรื่องการออกรถได้นะคะกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็สามารถที่จะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะเดี๋ยววันนี้นะคะมินลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะคะว่ามินจะพาไปดูรถรุ่นใดบ้างสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ